มาแล้ว นี้เรามาอยู่กับ Mercedes-Benz นะครับผม A180 AMG Package นะครับผม ต้องบอกอย่างนี้เลยนะครับผม ตัวนี้เป็น Option เต็มนะครับผม เป็น AMG DYNAMIC ด้วยนะครับผม รูปทรงของเขานะครับ รถเล็กน่ารักนะครับ จับต้องได้แน่นอน ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับผม ตัวนี้จะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ชอบแนวรถยุโรปนะครับผม แต่ว่ามีความกระทัดรัดนะครับผมคล่องตัวใช้งานในเมืองนี้สะดวกมากนะครับผม แล้วก็ ยังคงความแรงและคงความเป็น BENZ เอกลักษณ์ที่ยังอยู่นะครับผม ขออนุญาตเข้ามาในรถนะครับ นี่ เลขไมล์เพียง 78,000 กิโลเท่านั้นนะครับ สำหรับ ตัวนี้ของเรานะครับผม BENZ AMG นะครับผม A180 นะครับ AMG Package นั่นเองนะครับผม แล้วก็เป็น AMG DYNAMIC ด้วยนะครับผม พวงมาลัยของเขานะครับผมจะเป็น 3 ก้านนะครับล้อแม็กของเขาจะเป็นขอบ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นขอบ 18 นะครับผมจากโรงงาน เขามีหน้าจอนะครับ พร้อมกับ กล้องถอยให้ โอ้เพลงไม่เข้ากับรถเลยนะพี่เถา ฮะ โอ้เพลงไม่เข้ากับรถเลยฮะ สวัสดีทั้ง10คนดูนะครับผม ตัวนี้จะมี โหมด Eco ให้ด้วยนะครับผม มีโหมด Eco นะครับผม โหมด Sport นะครับผม แล้วก็โหมด Manual นั่นเองนะครับผม สามารถปรับที่ตรงคอนโซลกลางได้เลยนะครับผม ระบบก็เป็นทั้ง Quick Control นะครับผม Multi Function นะครับ Option ครบอยู่แล้วนะครับผม เมื่อกี้ได้ pan เลขไมล์หรือยังครับ
ยังครับ
เดี๋ยวลอง pan เลขไมล์ให้ลูกค้าดูด้วย
70,000เท่าไหร่
70,000 ใช่ครับ 78,000 กิโลนะครับ คันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าได้สีดำแท้จากโรงงานนะครับผมแล้วก็เราแถม warranty นะครับหรือว่ารับประกันซ่อมศูนย์ให้ถึง2ปีเลยนะครับผมเอาไว้เพื่อเป็นความสบายใจกับลูกค้านะครับที่ซื้อรถยุโรปจากเรานะครับแล้วก็ห่วงเรื่องในการรับประกันหรือว่าเรื่องเวลาซื้อรถออกไปกลัวจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะครับเราจะมีตัวนี้เอาไว้ดูแลลูกค้านั่นเองนะครับผม สวัสดีทั้ง14คนดูนะครับผม เราห่างหายกันไปหลายวันนะครับแล้วช่วงนี้ก็ฟ้าฝนไม่เป็นใจด้วยนะครับฝนตกนะครับผม ฝนตกทุกวันเลย อันนี้ถ้าจะไม่ผิดเราจะ กล้องถอยในตัวนะครับผมหน้าจอของเขาเป็น Android อยู่แล้วนะครับเป็นบลูทูธด้วยนะครับผม แล้วก็มีกล้องถอยในตัวอันนี้ก็คือเป็นหน้าจอของโรงงานเลยนะครับผม รถสวยและบริการดีมากๆแนะนำนั้นขอบคุณครับขอบคุณลูกค้านะครับอันนี้คือลูกค้าตัวจริงทุกคนเลยนะครับผมที่มารีวิวให้กับเต็นท์เรานะครับต้องขอบคุณมากๆนะครับ รู้สึกภูมิใจมากๆนะครับผมลูกค้ามารีวิวให้ ครับขอบคุณคุณพี่มากๆนะครับมารีวิวให้น้องนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำงานของทีมงานทุกๆคนด้วยนะครับผม ว่าซื้อรถกับเต็นท์เรานะครับเราดูแลนะครับไม่ทอดทิ้งลูกค้าแน่นอนนะครับผม สบายใจได้นะครับทุกคนเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวตรงกลางนะครับจะเป็นกำมะหยี่นะครับหนังของเขาจะคล้ายๆตัว Alcantara นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตรงปีกซ้ายขวาแล้วก็ปีกเบาะตรงพนักพิงนะครับก็จะเป็นหนังนะครับเดินด้วยด้ายสีแดงนะครับผม แล้วก็ตัวเบาะนะครับเขาจะเป็นคล้ายๆกึ่ง bucket seat นะครับผม อันนี้มันจะเป็น option เต็มที่สำหรับตัว AMG เลยนะครับผมที่ส่วนมากเบาะจะออกมาเป็นดีไซน์แบบนี้เลยนะครับผม มาต่อนะครับผม เดี๋ยวเรามา ภายนอกกันต่อ ตัวนี้ภายในนะครับผม กุญแจสำรองอยู่ครบนะครับผมเป็นกุญแจรีโมทนะครับ ตัวนี้เป็น option จัดเต็มนะครับผมจากโรงงานอยู่แล้วเป็นกุญแจรีโมท สวัสดีทั้ง15คนดูนะครับ ขอรีวิวภายนอกต่อนะครับผม ล้อนะครับเหมือนเมื่อกี้ผมบอกไปนะครับผมเป็นขอบ18นะครับ เป็นขอบ18จริงๆนะครับตัวโลโก้ล้อเขาจะปั๊มว่า AMG เลยนะครับผมอันนี้เป็น option ของ AMG นะครับและเบรกเขาก็จะเป็น pot ใหญ่นะครับและจานเบรกเขาก็จะเซาะร่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้มันจะเป็นข้อพิเศษของตัว รถยุโรปนะครับหรือว่าเป็น BENZ นะครับที่ได้ option มาจากโรงงานนะครับผมอย่างเช่นคันนี้นะครับผม เส้นเดิมฝาโปร่งเดิมนะครับผม หัวน็อตเดิมนะครับไม่มีขยับเลยนะครับผม รถทุกคันนะครับเรารับประกันเรื่องอุบัติเหตุให้นะครับผม ตัวนี้ เราเปลี่ยนยางแท่นเครื่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวแท่นเครื่องนะครับตัวนี้นะครับผม อันนี้เบิกใหม่นะครับเป็นของแท้เลยนะครับผม อันนี้ยังไม่ได้ล้างห้องเครื่องนะครับผมยังเรียวๆอยู่นะครับผมถ้าท่านใดที่สนใจนะครับคันนี้ฝากราคาไว้ที่ 825,000 บาทเท่านั้นนะครับหลักแสนนะครับไม่ถึงหลักล้านนะครับผมได้รถ BENZ นะครับผมไมล์เพียง 70,000 กิโลนะครับผมยังไม่พอนะครับผมรับประกันซ่อมศูนย์ให้ถึง2ปีนะครับผม Option จัดเต็มขนาดนี้นะครับผม ก็ฝากเอาไว้พิจารณากันได้เลยนะครับผมสำหรับ Mercedes-Benz นะครับผม A180 AMG Package นะครับผม Option แบบล้นๆนะครับผม ราคา 825,000 บาทเท่านั้นนะครับจัดเต็ม ครบจบทุกจุดเลยนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูด้วยนะครับผม ตัวนี้นะครับผมนี้จะเป็น ไว้เครื่องมือ ตัวนี้เขาจะเป็นปั๊มลมไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เขาจะมีปั๊มลมไฟฟ้าให้แล้วก็เป็นพวกเครื่องมือฉุกเฉินนะครับผม เอาไว้เวลาฉุกเฉินนะครับผม ซอกเดิมนะครับตะเข็บเดิมนะครับผมหัวน็อตไม่มีขยับนะครับฝาหน้าฝาท้ายนะครับเดิมหมดนะครับผม 825,000 บาทนะครับผมเดี๋ยวฝากน้องแอดมินปักหมุดให้พี่นะครับเดี๋ยวพี่ คำนวณค่างวดให้นะครับผม ค่างวดเพียง 14,000 บาท 825,000 บาทได้ขับ BENZ A180 AMG นะครับผมแพ็กเกจนะครับแล้วก็เป็น AMG DYNAMIC ด้วยนะครับผมตัวนี้คือแบบ Option ที่ดูในตารางของโรงงานนะครับผมในตารางรุ่นของเขาคือเต็มทุกอย่างนะครับถ้ามีตรงไหนให้จิ้มคือคันนี้จิ้มมาครบหมดแล้วนะครับผม โอเคนะครับฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะครับผม น้องแอดมินปักหมุดหรือยังเอ่ย เดี๋ยวคันนี้เรามีรูปแล้วเดี๋ยว เย็นนี้เราลงเลยเนาะเพราะรูปเราพร้อมอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็มีรถอัปเดต เทียน่านะครับเพิ่งลงไปเมื่อเช้า BT50 นะครับผมหลายคันเลยนะครับผม ที่อัปเดตสต็อกให้กับลูกค้านะครับผม โอเคนะครับผมน้องแอดมินปักหมุดเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ฝากลูกค้าทุกท่านนะครับไว้พิจารณากันด้วยนะครับผมรับรองไม่ผิดหวังนะครับไฟเป็น daytime running แล้วก็เป็นโปรเจคเตอร์จากโรงงานนะครับผม โอเคครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม